ทำไมพยัคฆ์ศรีพนมถึงไม่ติดทีมชาติลาวมาลุยซีเกมที่ประเทศไทย เพิ่งประกาศรายชื่อออกมาแบบสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับสำหรับทีมชาติลาวหรือสปปลาวครับ ในการแข่งขันฟุตบอลชายของซีเกม 2025 ที่มาทำการแข่งขันในประเทศไทย ปรากฏว่าไล่รายชื่อไปดูมาเป็นที่เรียบร้อยไม่ปรากฏชื่อของกัปตันบิ๊กพายัคฆ์ศรีพนมครับ แข้งดาวรุ่งจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทเจ้าของแชมป์ฟุตบอลนักเรียน 7 คน แชมป์กีฬา 7 HD 2025 นะครับทำให้แฟนบอลสปปลาวครับ เกิดข้อสงสัยขึ้นมากมายว่า เอ๊ะฟอร์มเจ้าบิ๊กดีขนาดนี้ทำไมไม่เรียกมาติดทีมชาติ เลยมีการคอมเมนต์ครับ เข้าไปในเพจอย่างเป็นทางการของสมาคมฟุตบอลของสปปลาวนะ ซึ่งทางสมาคมครับได้ออกมาให้คำตอบแฟนบอลว่า พายัคฆ์ศรีพนมครับ ติดภารกิจกับโรงเรียนอบจชัยนาทนั่นเองทำให้ไม่สามารถเรียกตัวเจ้าบิ๊กเนี่ยมารับใช้ชาติในศึกซีเกมครั้งนี้ได้ครับ ก็ต้องบอกว่าก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ อยากเห็นเจ้าบิ๊กครับได้ลงเล่นให้กับสปปลาวในการแข่งขันฟุตบอลในประเทศไทยนะ ซึ่งสปปลาวครับจะอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับเวียดนามและก็มาเลเซียครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะทำการแข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถาน ถ้าเกิดว่าเจ้าบิ๊กเนี่ยติดทีมชาติสปปลาวมาแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ รับรองว่าราชมังคลากีฬาสถานเล็กลงไปอย่างแน่นอนครับ